ยามต้มกุ้งจ้ะพี่น้องไม่ ใส่ต้มกุ้งไว้เมื่อวานเนี่ยมื้อนี้สิมายามจ้ะเช้านี้จะมาเบิ่งกันจ้า ว่าสิได้ส่ำใดมามืดคือเก่าจ้ะพี่น้อง ตีสี่ ตีสี่ยี่สิบนาที มานบ่ มีบ่
นี่
มีอยู่ อ๋อบ่ได้เอาอัน กระแปงมานำบ่
บอกไปใส่ตกซ้อน
หลังที่สองหลังที่สอง ได้พอขีดบ่อันนี้
ยกหนึ่ง
ขึ้น หลังที่สามจ้าพี่น้อง ติดบ่หลังนี่ โอ้ยบ่เห็นมันไก่ <laughs> ติดวะ ได้พอฉีดบ่ โหหมานหมานจ้ะพี่น้องหมานหมานโอ้หลายอยู่นั่น กบบ่ หลังนี่ถือกบจ้ะพี่น้อง <laughs> มีกุ้งพอฉีดบ่ล่ะ โอ้ย ถือกบ ว่าอยากได้ดอกกบมันคาว <laughs> บ่กินกบเนาะ
หอยผัดเอาไปอ้อม
เอาให้พัด ให้พันไปออม อ่านกินแล้วพี่น้อง <laughs> ยกขึ้น ยกขึ้น ติดบ่ล่ะปิดแต่กบอีกบ่นี่ สั่นลงดู โหมันไกล โอ้มันมันมัน เห็นอยู่เดี๋ยวเห็นอยู่ หลังที่หนึ่งจ้ะพี่น้อง <laughs> แก่แก่ หลังที่หนึ่งเอาเงี้ยมันออก อืมภาพมัวเว้ย เสียงบ่พอสันว่า <laughs> ไปมุมใดน้อยจังติแจ่ม ครั้งที่สองจ้า หลังที่สองจ้า หลังปาดบักหอย <laughs> หลังนี่มีบักหอยจ้ะพี่น้องหอยหยังหอยปัง
ชื่อ ชื่อหลี
ต้นนึงเต้นออก โอ้ยเฮียโอ้ยเฮียแล้ว มันมันจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวเราไปดูหมอเขาเจ้าก็ว่าอยู่หมองหันหมองนี้ มันจะนั่นบ่ได้
เขาเจ้าบอกฮอด
บอกหอดมึงทั้งไม่ยิงผู้ชาย
อืม
บอกหอดกับคนเขาว่า
ดีบ่ดีว่าติดคุกย้อนเรื่องหมาหมาโอ้ บ้า <laughs> หมานจ้ะพี่น้องหมานหมาน กับเพเห็นละ อันนี้มีกบจ้ะพี่น้อง เขามาหยังละกบบ่อยากได้เด้ <laughs> โอ้ย มันข้าว
ตายตัวเลยหัน
ได้หลายอยู่จ้ะพี่น้องหมานหมาน โตสดสด นั่งกบออกไปแล้วเออหมานจ้ะพี่น้อง
นี่ละเก้าบาท
ตุ่มแปดหลัง
ไปพูดสี่สิบบาท
ไปใส่หมื่นหมื่นเมื่อวานนี่จ้ะพี่น้องมามาเด้อมากุ้งไปก้อยจ้ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันไหมจ้าเมื่อนี้สิได้กินก้อยกุ้งจ้าพี่น้องกุ้งบ้านเฮาโตใสๆงามๆจ้า น่ากินจ้าพี่น้อง เอาไปคั่วแล้วมันถือกบ ขอบคุณค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า